สบายดีทุกคนสบายดีทุกคนทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับหนุงหนิงถิ่นจำพรมื้อนี้กินข้าวแลงเนาะทุกคนเนาะ
สบายดีทุกคน แมน แมนมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
กินข้าวแลงกับลาบซี้นอันนี้ลาบซี้นก็คือลาบ
แมนก้อยขม
ก้อยเนาะลาบก้อยซอยแส่เพิ่นก็แถมน้ำต้มมานำเนาะอันนี้คือน้ำต้มกินกับลาบเนาะทุกคน
ๆแมน มาเด้อ มาเด้อกินนำกันเด้อ
ฮ้านเพิ่นแถมมาให้มาลงมือกันเลย
ตอนนี้ก็สิลงก่อน ก่อน ก่อนสีก่อนสียุบก็ต้องกินน้ำลำไยซะก่อนเนาะ
กินน้ำลำไยบ่เป็นตาแสบแท้น้ำลำไยอืมก้อยขมๆก็ต้องคู่กับหมักพริกแม่นบ่
แนวมันแหละ เอาแม่บ้าน
เบิ่ง
ต่อเฮาอืม
แน่ <laughs> คือมีแฮงคักแท้เนาะข้าวร้อนๆก้อยขมๆต้มร้อนๆ
กินข้าวใหม่ทุกคน ข้าวใหม่
ข้าวใหม่ปลามันเหรอ
แมน ปลามัน แต่ว่าปลามันมื้อนี้เขาบ่ได้ขาย
อืม
ปลามันเบิดก่อนเหลือแต่ข้าวใหม่กับลาบซี้น
อืมข้อยสั่งว่าขมๆ
คือเสียงหยัง
เสียงไก่สั่งว่าเอาขมๆก็สมได้ใจอีหลีว่ะ
คำหาดีเนาะทำบ่นัวบ่นัวอยู่บ่
นัวแล้ว
แขนเสือแขนเสือแขนเสือลงต้มเอิ้งต้มนี่ก็บอกความเหมือนบ่มันน่าจะบอกเขาใส่ใบมะกรูดในเด้อก้อยเนี่ย
อืม
มันจึงคือรสชาติอยู่กรุงเทพ
น่ะ <laughs> จะกินแบบรสชาติกรุงเทพเลยบ่
แม่น
อืมลาบซี้นทางฝั่งลาวจะมีแถมน้ำต้มนำเนาะทุกคน
มันคงบ่ได้ใส่มะกรูดเนาะแต่จะหอมเปรย์เนาะ
อืม
ถ้าใส่แต่ผักชีลาว
เขาบ่เคยใส่ สูตรหนึ่งเศร้าพันกีบ เป็นเงินบาทกับสี่สิบแปดสิบเนาะ แพงเติบอยู่
แปดสิบบาท
แปดสิบบาท
กรุงเทพมีแต่ห้าสิบบาท พิเศษก็หกสิบบาทเท่านั้น มันน่าแพงแพง
อืม แถมน้ำต้ม
อืม
<laughs> เพราะว่ามีลาบก็ต้องมีต้ม
ลืมไปว่ามีต้ม
อืม มืดฝนก็มาแหละทุกคนอ่ะ คือฝนสิตก
แม่นอยู่ คันโต๊ะมื้ออื่นบ่ได้กบแท้ๆมื้ออื่นน่ะ
นะ
เราอยากพาทุกคนไปซื้อกบเด้เนาะ
หึ
แต่ว่าอย่าเฮ็ดคลิปตอนไปซื้อกบอะนะ
ไปหรือบ่ได้คลิป เงินน้ำซื้อ <laughs>
อีกอย่างรถ
พอบ้านจะไปอั่น
รถถ้ามันบ่พร้อม
ซื้อกบมาขายเนาะ มื้อได้มื้อละสิบกว่าโล กบใหม่ช่วงนี้ตัวใหญ่เลยเด้ ตัวสามสี่นิ้วแล้วเนาะ เริ่มใหญ่ละ พอบ้านได้แบ่ได้แบ่มาสองโตเนาะครัวขาย ว่าแบ่ขายสองโตมันเนี่ย
ต้มนี้แซ่บคักเนาะ
เปื่อยเนาะ
แม่น
ต้มเปื่อยๆ
ต้มนัวคักอันนี้ต้ม
คล้ายๆกับต้มเกาเหลาหั่นแหละเนาะ แม่นบ่
อืม
เอิ้นต้มเกาเหลาหั่นแหละเนาะ ใส่ถั่วงอกนำ
อันนี้อยู่ไทยเพิ่นเอิ้นภูข้าวเนาะ
ภูข้าวเหรอ
อัน แม่นเพิ่นเอิ้นภูภูข้าวข้าวทอง
ข้าวทองนี่นะ อืม ภูข้าว
บ้านเราเอิ้น
ข้าวทอง
ข้าวทองซื่อๆ คำใหญ่ๆเนาะทุกคน เอา
พอบ้านมืดมือแทบบ่ได้กินข้าวเลย ทำยังไง ข้าวกันเหนียวเหนียว
อืมนี่มาแบบขอ
หมัดนะ มันกินอยู่หันแหละมันข้าวแล้วกัน บ่ไปใช่ดอก คะแนนเพนอยู่
เห็นนะ
อืม ต้องขอมา จังไหนเขาเองมั้ง
อืมยังไม่ของครับ
เคยข่าวอยู่ ฮะ
ยังไม่ของ
ไปยาฝนยังบ่ได้ตก
โอ้ ข้าวฮ้อนๆ
การมักพริกมันซองหน่วยนะ
เอาทุกคน ลุย
หยกละ หยกไหม ป้าก็ตอนใหญ่ค่ะ
กินซะก่อน มันจะอิ่ม
อืม
จะอิ่มเบียร์ แม่นอยู่น่ะ
เผ็ด
ข้าว
การมักพริกยำได้ซุนสะดัง
เอ้า ตอนใหญ่ทุกคนตอนใหญ่คำใหญ่ อืม กินให้มันอ้วนคือตะกี้เนาะ
ป้ามืดฝนมาเป็นโงนเป็นโงนเลย ของมันจัก
เอาเพื่อนบ่ <coughs> จะมัน อยู่ในครัวดีฮะ
อืม กระช่าง
มันเสียมาในเหือนพี่ตี้
รูเปิดเนาะ
อืม มันเอิ้นหาเจ้าของ
เสียงแบะพอบ้าน เข้ามานะ
อืม ยืนอยู่หน้าประตูเลย ไปแบกเขาขอกันทุกคน
<laughs> แบะพอบ้าน ยังไม่ได้เอาแบะเขาของน้องฝนสิตกล่ะ สิลาไปก่อนเลยได้บัดนี้ลาพี่น้องไปก่อนนะจ้าไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องหนุงหนิงถิ่นจำพรเนี่ยด้วยจ้ามื้อนี้ก็ขอตัวลาก่อนสบายดี
เรียบร้อย แมน
บ๊ายบาย พ่อบ้านจัดการต่อ เพราะว่าค่อยอิ่มแล้ว
อิ่มละยิ้ม
กินลาบเสียนมันก็ต้องมีเนี่ยลำไยลองบ่
อ้าว ไปสิไปกินเหล้ากินเบียร์ก็กินลำไยเอา แนวมัน อืม
เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่ง มืดฝนเนาะ จักสิแนมเห็นหรือบ่เบิ่งสิลองเบิ่ง อื้อหือ
คือว่ามื้อหน้าพาพี่น้องไปซื้อกบดีกว่า
ไปซื้อกบอยู่
แมนอยู่ไสก็ได้
บ้านนอกบ่
อยู่ไสก็ได้
ซื้อกบอยู่ชนบททางบ้านนอกพุ่นเนาะทุกคนมาสิให้ทุกคนเบิ่ง เมฆฝน เมฆฝนกำลังลอยผ่าน มืดฝนแน่แล้วก็ค่ำแน่แล้วเนาะ